เด็กเด็กชายเอกกำลังจะทำ Q BROG สีฟ้าครับ
โอเคพร้อมครับ
นี่ครับทำได้ แล้วด้านข้างก็เป็นสีแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็ที่นี่ก็ทำได้แล้วครับ และอันนี้ก็ได้คุณพ่อครับ ให้ทำสีอะไรต่อครับ
ทำสีเขียวครับ
ครับ
กำลังใจนะครับ
เอบอกว่าให้ทำสีฟ้าเนี่ย
สีฟ้าเสร็จแล้วไง
เอาจริงด้วยพ่อมาเอาแบบนี้เอาสีฟ้าผสมเหลือง
โอเคครับผสมเลย
สีฟ้าผสมเหลืองเขียว
สีส้มเอาไปสีเขียว
เขียว เอาสีเขียวเสร็จปั๊บให้ทำทองเธอน่ะ
ทีละสีทีละสี
สีเขียวเสร็จแล้วให้ทำ
เอาทีละสีครับทีละสีครับ
เสร็จแล้วให้ทำชมพูสีส้ม
โอ้โห
ให้ทำสีอะไรต่อครับคุณพ่อ
แล้วต่อไปไอเจตัดสินเอง
สีเหลืองใช่ไหมครับ
พี่ พี่เจจะตัดสินสีส้มครับ
สีส้มครับสีส้มครับสีส้มครับ สีส้มนะครับ
แล้วสีอะไรอีก
สีส้มเสร็จก็พอแล้วครับ
สีส้มเสร็จสีส้มเสร็จปั๊บให้ทำเทานะ มี เทาก็คือขาวไง
สีเงิน
ต่อไปก็ให้ทำ
เดี๋ยวเอาสี สีส้มให้ได้ก่อน
สีส้มได้ยังเนี่ย ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ข้างหลังเป็นกองเชียร์ใช่ไหมครับ ข้างหลังคืออะไรครับ
ไม่ไอ้ โอ้
อะไรลูกคืออะไรครับไอโอมีหน้าที่
มีคนเชียร์
ไอโอมีหน้าที่เป็นอะไรครับ
ก็ตัดสินสีไง
อ๋อโอเค โอ้นานมากเลยสีส้มใกล้เสร็จยังครับ ทำอะไรครับข้างหลังทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ข้างหลังกำลังจะเชียร์พี่เจอยู่เนี่ย
อืม
เสร็จแล้วครับ
อู้
ไหนครับสีส้มอ่าโอเค
คุณพ่อครับให้ทำสีอะไรต่อครับ
เจ๋งสีเทา
รอก่อนครับสีอ่าสีสีอ่าสีเทาสีเงินสีเงินอ่ะ
เทาก็